8 พฤศจิกายน 2568 วันนี้พี่เจ๊ยก็จะมาคุย เรื่องของนางงามอีกนะคะ เพราะตอนนี้ก็ กำลังเป็นประเด็นร้อนกันยังอยู่ใน กระแสการพูดคุยกันอยู่นะคะ ว่าทำไม คนไทยเราถึงยังไม่ได้มงสามสักทีนะคะ พี่เจ๊ยก็ไปคิด ก็วันนั้นก็ได้มีการไลฟ์สดไปบ้างแล้วนะคะ ว่าสาเหตุทำไมเราถึงยังไม่ มงสามสักทีนะคะ จาก ปีของพี่ปุ๋ย 30 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ หลังจากที่พี่ปุ๋ยได้ตำแหน่งมาเนี่ย ก็ห่างกัน 30 กว่าปี เราก็ได้มีการส่งนางงามเข้าประกวดมาเรื่อยๆ นะคะ ตัวแทนที่ส่งไป ก็จะเป็น อันนี้ขออนุญาตต้องพูดถึงหน้าตานะคะ ว่า ก็จะมีความหลากหลายออกไป แต่ส่วนใหญ่ที่ มองเป็นหลักใหญ่ๆ ก็คือที่ส่งไป ก็จะมีสองแบบใหญ่ๆเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเป็นหน้าตาแบบไทยแท้นะคะ อันที่สองก็คือหน้าตาแบบลูกครึ่งนะคะ แต่ทีนี้ พี่เจยว่าหน้าตาที่ส่งไป จะเป็นแบบไหนจะเป็นไทยแท้หรือว่าเป็นลูกครึ่ง ตรงนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักนะคะ เพราะว่า เราก็ดูตัวอย่างจากของพี่ปุ๊กอภัสรา ซึ่งได้ตำแหน่งมาเนี่ย ก็เป็นหน้าตาแบบไทยแท้ ส่วนคนที่สองของเราก็คือพี่ปุ๋ยนะคะ พี่ปุ๋ยก็เป็นลูกเสี้ยวนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบออกฝรั่งนิดนึง ตรงนั้นพี่เจยว่าไม่ใช่อุปสรรค นะแต่ว่า ในการประกวด นางงามเนี่ย Miss Universe หรือองค์กรต่างๆ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็อนุญาตให้ สามารถที่จะทำศัลยกรรมได้ ไม่ได้ผิดกฎระเบียบอะไร แต่พี่เจ๊ยสังเกตมานะ ตั้งแต่มีนางงามมาไม่ว่าจะเป็นค่ายของ Miss Universe หรือว่า Miss World ก็ดีนะคะ หรืออื่นๆเนี่ย สิ่งที่องค์กร ต้องการมองหา ก็คือความเป็นธรรมชาติของนางงาม ความเป็นธรรมชาติก็หมายถึงว่านางงามเนี้ย หน้าตารูปร่างจากต้นฉบับ เป็นยังไงก็คือเป็นแบบนั้นนะคะ อย่างปีที่ Miss Universe ครบปีที่ 70 องค์กร Miss Universe ก็คือ คุณพอลล่าแต่ก่อนนะคะ คุณพอลล่าชูกาดเนี่ยเคยได้ออกมา ประชาสัมพันธ์หรือว่ามาพูดคุยว่าองค์กรเนี่ยมองหานางงามที่มีความเป็นธรรมชาติ นะคะ ตอนที่ครบ 70 ปีแล้วก็ฮานัสสันทูได้ตำแหน่งนะคะจากประเทศอินเดีย พี่เจยว่าความเป็นธรรมชาติของใบหน้า ยกตัวอย่างเลยเนี่ยพี่เจยเนี่ยตอนนี้ก็เป็นธรรมชาติ เคย ไปแก้ถุงใต้ตาด้วยการฉีดฟิลเลอร์แต่ว่ามันไม่หายเพราะฉะนั้นก็ถือว่าใบหน้าของพี่เจยยังเป็น original หรือว่าต้นฉบับอยู่นั่นเองนะคะไม่ได้เสริมแต่งอะไรอันนี้ก็คือใบหน้าที่เป็น ธรรมชาติหรือ original นั่นเองนะคะ ก็ดูง่ายๆดูอย่างหน้าของพี่ปุ๊กอภัสราก็ได้ตอนได้ตำแหน่งใหม่ๆแต่เราไม่ดูตอนนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ท่านก็อาจจะไป <laughs> ทำเพิ่มเติมทำให้สาวขึ้นก็คือการทำอะไร กับใบหน้าแล้วก็ร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมจากของต้นฉบับนะคะตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย ถือว่าเป็นการศัลยกรรมทั้งสิ้นนะคะ แต่พี่เจ๊ยมองว่าการนวดหน้าขัดหน้าอันนั้นไม่น่าจะเกี่ยวกันนะอันนั้นมันน่าจะเป็นการบำรุงเฉยๆซึ่งเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรมากมายกับคือเราไม่ได้ไปทำส่วนที่ว่าตกแต่งเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของใบหน้าอย่างเช่นการทำตาสองชั้นก็ใช่ทำแก้มทำปากอะไรเงี้ยใช่หมดทำจมูกอะไรแบบเนี้ยก็เรียกศัลยกรรมหมดทำ ฟันทำอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันไม่ใช่หน้าของต้นฉบับว่าอย่างนั้นเถอะหน้าตาต้นฉบับยังไงก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละเขาเรียกว่าหน้าตาธรรมชาตินะคะแล้วก็รูปร่างด้วย แต่การลดน้ำหนักการนั้นทำให้หุ่นดีขึ้นอันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะพี่เจ๊ยมองอย่างนั้นพี่เจ๊ยวิเคราะห์แบบนั้นนะ ถ้า เพื่อนๆไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรอ่ะ ข้อที่2แล้วนะข้อ1นะผ่านไปแล้วก็คือ องค์กร Miss Universe เนี่ย หรือว่าองค์กรอื่นๆเนี่ยแหละนางงามองค์กรอื่นๆด้วยเขาก็มองหา นางงาม ที่เป็นธรรมชาติแต่ถามว่าตัวแทนที่เราส่งไปเนี่ยหน้าตาธรรมชาติก็มีหลายคนนะคะหน้าตาออกไทยๆหน้าตาลูกครึ่งก็มีนะคะ ซึ่งยังไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมแต่ท่านที่ไปทำอะไรเพิ่มเติมพี่เจยก็ต้องขออภัยนะคะไม่ได้มีเจตนาที่จะพาดพิงท่านผู้ใดนะคะ แต่อันนี้พี่เจยพูด จากการวิเคราะห์นะคะที่ผ่านๆมาเนี่ยที่เขามีนางงามกันมาเนี่ย70กว่าปีมาเนี่ยก็เพื่อนๆก็ไปไล่ดูได้เลยนะคะว่า นางงามเนี่ยที่เขาได้รับตำแหน่ง เขาหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างไปเสริมแต่งไปทำอะไรกันมาบ้างไหมหรือหน้าตา original แต่พี่เจยเชื่อได้เลยว่าหน้าตา original เป็นธรรมชาติเลยค่ะนะคะ อันต่อมาข้อที่2เนี่ย ทำไมคนไทยเรายังไม่ได้ตำแหน่งสักที สรุปสั้นๆรวบยอดเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะได้ไม่เยินเยอะ เพราะว่าเคยไลฟ์สดไปหนหนึ่งแล้ว หลังจากที่ตอนนี้เรามีนางงามจักรวาลมา2คนแล้วก็คือพี่ปุ๊กอภัสราหงสกุลแล้วก็พี่ปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนก สองท่านนี้ก็คือมีความแตกต่างกันก็คือท่านแรกเนี่ยพี่ปุ๊กเนี่ยเขาก็จะสวยแบบไทยๆนะคะบุคลิกเป็นไทยๆ อันนี้ก็โอเคเราก็บุคลิกเรียบร้อยแบบคนไทยนะคะสวัสดีค่ะคุณฝนนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สดของพี่เจยนะช่องนี้พี่เจยก็จะฝึกเป็น talker แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องกำลังใจอะไรก็แล้วแต่ พี่เจยก็จะพูดหลายๆหัวข้อนะคะที่เพื่อนๆสนใจอยู่หรือว่าที่เป็นกระแสอะไรประมาณอย่างนั้นพี่เจยก็จะฝึกเป็น talker ไปในตัวด้วยนะคะถ้าไม่เริ่มทำก็ไม่ได้ทำสักทีเพราะพี่เจยก็ทำจริงๆจังๆก็ตั้งแต่ปีกันยายนปี 2565 นะคะที่เริ่มทำ YouTube จริงๆจังๆก็3ปีมาแล้วนะคะอ่ะเรามาพูดกันถึงเรื่องนางงามต่อว่าทำไม Miss Universe คนไทยเราเนี่ยยังไม่ได้มงกุฎ Miss Universe มงที่3สักทีนะหลังจากที่รอกันมานานถึง37 ปีแล้วสิตั้งแต่ปี 2531 เนาะหลังจากพี่ปุ๋ยนะคะ เพราะ พี่เจ๊จะมาพูดก่อนว่าบุคลิกของคนไทยนะคะ กับคนฝรั่งชาวตะวันตกเนี่ย หรือ คนที่เขาเคยอยู่เมืองนอกหรือเกิดเมืองนอกแม้กระทั่งคนที่เป็นหน้าตาแบบคนเอเชียหรือว่าหน้าตาแบบคนผิวสีนะคะ เขาจะคนผิวสีก็คือหมายถึงเชื้อชาตินิกรอยนะคะได้พูดไปแล้วคราวที่แล้ว แต่เราจะไม่เรียกเขาว่านิโกรนะเพราะว่ามันไม่สุภาพนะคะคนผิวสีเนี่ยแหละค่ะก็คือคนผิวดำนะขอประทานอภัยนะคะ เราจะเรียกว่าคนผิวสีนะคะ เคยบอกไปแล้วว่า เรื่องของความงามค่านิยมก็ต่างกันนะคะ จะชอบไม่เหมือนกันแต่ส่วนตัวพี่เจ๊ยบอกไปแล้วว่าชอบแบบอันดับหนึ่งก็คอเคซอยก็คือสวยแบบฝรั่งนี่แหละค่ะมีจมูกโด่ง หน้าคมชัดหน้ามีมิติอันดับสองพี่เจ๊ยก็ให้มองโกลอยก็แบบพวกเรานี่แหละเกาหลีญี่ปุ่นจีนเกาหลีญี่ปุ่นหน้าแบบเอเชียหน้าแบบมองโกลอยแบบเนี้ยค่ะนะคะ แล้วก็อันดับที่3พี่เจ๊ยขอให้เป็นนิกรอยนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยยอมรับว่า ชาวผิวสีเนี่ยหน้าตาเขาก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะหน้าตาเขาเริ่มคมชัดมากขึ้นมีมิติมากขึ้น ก็อาจจะมีหลายเชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์นะคะในประเทศนั้นๆอาจจะมีความเป็นลูกครึ่งมากขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนะคะแล้วนางงามที่เขาได้ตำแหน่งเนี่ย สวัสดีค่ะนะคะคุณฝนนะคะหนูเป็น เด็กค่ะพูดว่าน้องฝนนะคะค่ะค่ะน้องฝนนะคะสวัสดีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อเลยแล้วกันนะคะจะได้ไม่เสียเวลานะคะตอนนี้ก็ปาเข้าไป10 นาทีแล้ว ขอสรุปเลยว่าอันที่สองในด้านความแตกต่างของบุคลิกภาพ สมัยก่อนเนี่ยการประกวดนางงามเนี่ย การแข่งขัน ก็ยังมีน้อยอยู่นะคะในเรื่องของเพราะว่านางงามที่ได้ตำแหน่งเองพี่ปุ๋ยเองก็ยังเคยพูดเลยว่าพอสมัยหลังๆมาเนี่ยนะคะ การแข่งขันนางงามเริ่มมีความเข้มข้นขึ้น เริ่มแบบเหมือน ดุดันมากขึ้นเหมือนเอาจริงเอาจังมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถามว่าเป็นเรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าอันนี้มันก็ ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะคะการทำธุรกิจ คนเจ้าของทำธุรกิจเขาก็ต้องมีผลกำไร นะคะตรงนี้ เขาจะต้องมีผลกำไรอยู่แล้วอันนั้น ไอ้ที่ว่าเรื่องจะล็อกมงหรือไม่ล็อกมงเจ้าของเวทีเขาก็จะทราบเองอยู่แล้วนะคะกับท่านคณะกรรมการแต่เอาเป็นว่า ถ้าใครเขาได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยเราก็ควรจะยินดีสิซึ่งพี่เจ๊ยจะมาพูดถึงเรื่องของบุคลิกภาพนี่แหละค่ะสรุปเป็นข้อที่2ว่าทำไมคนไทยเรายังไม่มงสักทีอาจจะบอกพี่เจ๊ยก็เราก็ส่งคนที่เขาเป็นลูกครึ่งไปแล้วไงพี่เจ๊ย ส่งหลายคนด้วยทำไมเรายังไม่ได้ พี่เจ๊อยากให้มองอย่างนี้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งเป็นน้ำเต็มแก้ว อยากให้เปิดรับใจกว้างๆ เปิดรับความคิดเห็นของคนไทยด้วยกันหรือว่าของคนคนอื่นทั่วๆโลกด้วย เพราะว่ามันไม่ได้มีแต่ คนไทยที่ดูนางงามนะคะ คนทั่วโลกเขาก็ชอบดูนางงาม นะโดยเฉพาะชาวอเมริกาใต้เนี่ยแถบลาตินอเมริกานี่ก็ชอบดูนางงามมากนะคะอย่างที่ทราบกันแล้วก็แถบเราก็จะมีฟิลิปปินส์ไทยก็ชอบ อินเดียก็ชอบ เวียดนามก็ชอบนะคะ เขาก็พยายามพัฒนานางงามของเขาเหมือนกัน เหมือนกับเรา เราก็ว่าของเราดีแล้ว แต่ของเราเนี่ยพี่เจ๊ยอมรับเลยว่าเก่งขึ้นมามากๆแล้วนะคะ หลังจากที่พี่ปุ๋ยได้ตำแหน่งมา 37 ปีแล้วเนี่ย นะปีนี้ปี 2560 68 นะคะก็บวกลบกันเอาไป ก็ 37 ปี เราก็ส่งนางงามที่ ก็มองหลักใหญ่ก็คือหน้าแบบไทยกับหน้าแบบลูกครึ่งเอาว่าอย่างนั้นเถอะ อ่ะเราก็คิดว่ามันก็ใกล้ความจริงเข้ามาแล้วใช่ไหมใกล้ได้มงแล้ว เพราะทำไมเราถึงเลือกส่งลูกครึ่งไป เพราะว่าเรามีความ ลูกครึ่งเขาจะมีความเป็นไทยกับความเป็นสากลอยู่ในคนคนเดียวกัน นะ อย่างนี้นะ ฝรั่งเนี่ยกับไทยเอาเป็นคนไทยเลยนะ เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนไม่ใช่เปรียบเทียบขออภัยค่ะ ไม่ใช้คำว่าเปรียบเทียบ พูดให้เห็นความแตกต่างในด้านบุคลิกภาพ นะครับ จะแตกต่างกันอยู่แล้ว เพราะว่า ประเพณีวัฒนธรรม การเลี้ยงดูแตกต่างกัน สมัยก่อนเราก็จะเป็นคนไทยก็จะเป็นคนขี้อายนะ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ฝรั่งเขาจะเป็นคนมั่นใจ อ่ะคนก็รู้อยู่นะ อ่ะพยายามที่จะ แล้วก็ บอกเลยว่าบุคลิกสร้างได้ฝึกได้นะคะ แล้วบอกเลยว่าหน้าตาแบบไหนไปเกิดประเทศอะไร บุคลิกก็จะเป็นแบบนั้น ถ้าเกิดประเทศไทย บุคลิกก็ยังเป็นแบบไทยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าบุคลิกคนไทยไม่ดีนะ มันฝึกได้ สร้างได้บอกแล้วบุคลิกฝึกได้สร้างได้ แต่สิ่งที่ฝรั่งเขามองหา อันนี้สำคัญเลย ในการประกวดนางงามนะ ไม่ใช่แค่เฉพาะ IQ ความฉลาดของนางงามนะคะ ปัจจุบันเขาให้ความสำคัญกับ EQ ก็คือความฉลาด ทางอารมณ์นะคะ ความฉลาดทางอารมณ์สามารถจัดการทางอารมณ์ได้ อย่างอาทิเช่นง่ายๆเลยที่เราพลาดไปเรื่องจุดเล็กๆน้อยๆ ขออนุญาตเอ่ยถึง รุ่นของแอนโทเนียโพซิลที่เขาได้รองเมื่อปีรองนางงามจักรวาลเนี่ยเมื่อปี 2023 เนี่ยนะที่ผ่านมานี่แหละ เขาถูกมองถึงเรื่องของการแสดงความยินดี ที่ว่าทำไมไม่แสดงความยินดีกับคนที่เขาได้ตำแหน่งก็คือปาลาซิโอสนะคะจากนิคารากัวเนี่ย ก็คือพี่เจ๊ก็มองว่าจริงๆน้องก็มีเวลาที่จะสามารถแสดงความยินดีได้นะคะ เราจะต้องโผเข้าไปกอดเขาก่อนนะคะผู้ที่เขาชนะเราได้รองพี่เจ๊เห็นควรว่าเราจะต้องโผเข้าไปกอดเขาก่อนถูกไหมคะคุณพี่ ฮะอะไรนะคะ ไม่ได้อะไรก็โอ้ไม่เข้าใจอ่านภาษาปากยังไม่ออกนะคะขออภัยนะคะคุณ <laughs> อ่าอยากได้ผู้มีส่วนร่วมแต่คุณพี่ไม่ค่อยชอบออกทีวี <laughs> ก็ขออนุญาตขอห้องแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะไปแล้วค่ะ <laughs> คุณพี่จะมาใช้ห้องอีกค่ะโดนไล่ที่อีกแล้ววันนั้นก็คุณแม่ทีนึงแล้ว <laughs> จะขอเก้าอี้ค่ะวันนี้มานั่งในห้องคุณพี่สาวนะคะแต่เขาก็ไม่ได้ใช้นอนแล้วค่ะเขานอนหน้าทีวีนะคะ เอาสรุปง่ายๆเลย ค่ะ สิ่งที่เราพลาดไปก็คือเป็นเรื่องของการแสดงความยินดีนะคะทั้งวีนาทั้งแอนโทเนียเลยของ วีนาก็พลาดก็คือ ฟาติมาได้ตำแหน่งเขาจะเป็นคนโผล่เข้ากอดวีนาก่อนนะไปดูในวิดีโอได้เลยนะคะ เนี่ยมันเป็นเรื่อง มารยาทสังคมมารยาทสากลเล็กๆน้อยๆที่พลาดไปนะคะแล้วคุณแอนจักรพงศ์ก็เคยบอกว่าเอ๊ะตอนที่โอปอเขายังไม่ได้มงทำไมถึงเป็นแบบนั้นเขาก็เหมือนเฉลยให้นิดๆหน่อยๆนะไปฟังย้อนดูได้เลยว่าทำไมเขายังไม่มง คือสรุปอย่างนี้ก็คือฝรั่งเขาอาจจะกลัวว่าเราจะทำงานด้วยยากกลัวว่าจะทำงานกับคนไทยด้วยยากแล้วอย่างที่บอกคนไทยเนี่ยข้อดีก็มีเยอะพื้นฐานคนไทยเราเนี่ยเป็นคนที่มี จิตใจดี เป็นคนใจดีมีเมตตาสูงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือมีน้ำจิตมีน้ำใจนะคะ แต่มีการให้อภัยด้วยนะคะ มีก็คือ เราน่ะ จิตเป็นคนจิตใจดีแล้วล่ะคนไทยอ่ะแต่ก็จะมีบางส่วนบางกลุ่มบางก้อนที่ยังชอบบูลลี่อยู่ยังชอบล้อเลียนอยู่อย่างเนี้ยบางทีก็มีกระแนะกระแหนมีความหยาบคายบ้างอะไรบ้างแบบเนี้ย ซึ่งพี่เจ๊ขอสรุปเลยก็แล้วกัน ถ้า เขาอาจจะยังเห็นว่าเรายังไม่เก่งพอด้วยแหละนะตรงเนี้ยแล้วเราอย่าเพิ่ง คิดว่าเราจะต้องได้มงอยู่ตลอดเพราะอย่างที่บอกว่ามีคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบ IG ที่พี่เจ๊ไปคอมเมนต์ในIG ของ คุณอะไรคุณพี่ปีเก้น่ะ KOONPEEPEEKAE เข้าไปดูได้นะใน IG คุณพี่ปีเก้ หัวข้อพังมากพี่เจ๊ก็ไปเขียนว่าคนไทยโดนปล้นมง3ไม่ใช่คนไทยโดนปล้นมงอีกแล้วค่ะ พี่เจ๊ก็คิดว่าพี่เจ๊ก็เขียนแต่พี่เจ๊ไม่ควรเขียนอย่างนั้นแต่จริงๆเขียนไปพี่เจ๊ก็จะได้รู้ว่ามีคนเขาเข้ามาตอบคอมเมนต์แต่เขาเลือกพี่เจ๊มาตอบคอมเมนต์ของพี่เจ๊ถือว่าโอเคแล้วเพราะพี่เจ๊ก็ยังไม่เป็นน้ำเต็มแก้วนะคะ พี่เจ๊ก็ขอบคุณเขาไปไปอ่านรายละเอียดดูได้เดี๋ยวพี่เจ๊ก็จะทำออกมาอีกเรื่อยๆนะคะเรื่องการคุยเรื่องนางงามเนี่ยนะคะตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของความสนใจของทุกคนนะคะโดยเฉพาะคนทั่วโลกเลยนะ เรื่องของความการแสดงความยินดีนี่ก็สำคัญฝรั่งเขาก็มองแหละคือทุกคนแหละเขาก็มองนะคะไม่ใช่ว่าแค่คนไทยเรามองกันเองอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคนไทย ใกล้มงขึ้นมาทุกทีสายสะพายไทยแลนด์แข็งแรงขึ้นเก่งขึ้นพี่เจ๊ยก็ยินดีนะคะดีใจกับตัวแทนของประเทศไทยทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกตำแหน่งทุกคนที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเรานะคะ สรุปได้เลยอย่างนี้นะคะการประกวดนางงาม สาเหตุที่เรายังไม่มงก็คือ1เขาจะมองหาคนที่หน้าตาแบบธรรมชาตินะคะอันที่2เขาก็จะมองหา คนที่มีความฉลาดทาง IQ และ EQ ควบคู่กันไป EQ ก็คือความฉลาดทางอารมณ์นั่นเองนะคะขอสรุปอย่างนี้ แล้วก็อันที่3เขาอาจจะมองว่า เราเนี่ยอาจจะยังเก่งไม่พอนะคะอาจจะมีประเทศอื่นที่เขา ดูโอเคกว่าของเราเพราะฉะนั้น เราอย่าไปตั้ง คาดหวังมากว่าเราจะต้องได้มงอยู่ตลอดทุกปีทุกปีแบบนี้มันจะทำให้เกิด ความไม่พออกพอใจกันขึ้นนะคะแล้วเกิดความไม่เป็นมืออาชีพสรุปเลยแล้วกันว่าพี่เจยเนี่ยอยากเห็นประเทศไทยของเรามีความเจริญมีความศิวิไลซ์ทั้งบ้านเมืองแล้วก็ ประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดของพี่เจ๊ยในวันนี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ครั้งถัดไปนะคะ จะมาคุยเรื่องอะไร ก็เดี๋ยวก็จะบอกในไลฟ์สดเลยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ